กลับมาชมกันต่อครับ มาดูซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับโดยป๋าเจาะครับท่านนี้ มาดูป๋าเจาะหาปลาไหลได้เจอหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโคลนล้วนๆเลยครับ ใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เปิดไป มีไหม หาปลาไหลครับหาปลาไหล ในขณะที่ฝั่งของรถบรรทุกสิบล้อนะครับกำลัง บรรทุกดินเข้ามาทำถนนเนี่ย พามาดูฝั่งของป๋าเจาะกันหน่อย ภารกิจบุกเดี่ยววันนี้โหดหรือเปล่า ใจกลางอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ จุดจุดนี้ จับระดับทอยดินออกไปครับ จุดนี้นี่โคลนค่อนข้างหนาครับ นี่โคลนค่อนข้างหนาเลย ฐานดีครับฐานดีวันนี้ป๋าเจาะไม่ประมาทครับ เพราะว่าพลาดมาเยอะ ลมแรงเหลือเกิน จุดนี้นี่โคลนหนาครับ โคลนอย่างหนาเลย โอ้จังหวะยืนนี่ก็ ดินกระเพื่อมแล้วครับ อันตรายหวาดเสียว ป๋าเจ๊าะแกเอาดินแห้งเอาไม้รองอย่างหนาเลยครับเดินเข้ามา ขยับเดินออกไปครับ ผ่านจุดโคลนออกไปแล้วนะครับ โอ้ รีบเพ่นให้ไวเลย ว้าวแบตหมด